นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับสำหรับการ ขยายพันธุ์ต้นมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ก็คือนำกิ่งแขนง มาปักชำนะครับ อันนี้ผมปักชำในระบบให้ดูครับ ซึ่งมีน้ำปุ๋ย AB อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งเรานำมาปักชำประมาณ 5 ถึง 7 วันนะครับ ก็ รากก็จะงอกเต็มแบบนี้เลยนะครับทุกคน รากงอกเต็มแบบนี้เลย เราก็พร้อมที่จะนำไป ใส่ปลูก ในกระถางหรือว่าในถุงปลูกของเราก่อนได้นะครับ นี่นะครับที่จะนำไปปลูก ใส่ถุงดำนะครับ ก่อนที่อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่ง เราก็จะสามารถลงปลูกได้นะครับ ในดินที่เราเตรียมไว้นะครับ หรือว่าในกระถางขนาดใหญ่นะครับ เป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะครับ